มาเคลียร์อาหารที่ตกพื้นนะครับ ให้เอี้ยงกินนะครับ อ้าวเอาเร็ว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  ยาจกยังมึง จิกแล้วปุกปุกปุกมีไหมอาหารมึงอ่ะ ผูกแล้วนั่นเห็นไหม ไอ้นี่สายพันธุ์บอกกัดกัดกัดออกไปก่อน อ๋อยังมีอาหารอยู่เราเช็คอาหารนะครับจะเอาไม้เขี่ยดูนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกล่องมันไอเปลี่ยนไอ้นี่ไหม เถื่อนมากนะครับสายพันธุ์นี้ดุมากเอามาจากหลังสวนชุมพร ไม่ให้กินแล้ว แดกแดกแดกมึงอะแดกแดกแดก เอานายดูให้มันสักอัน นี่ เอา ดิช นี่ครับ ถ้าเราไม่เก็บมามดก็มากินนะครับเอาเร็ว มดก็มากินนะครับ มดมันจะมีตัวจ้อนนะครับคล้ายกระรอกอะจ้อนหรือเขาเรียกว่ากระรอกดินนะครับ แล้วก็มีนกกางเขน นกกระปูดแล้วก็มีนกเอี้ยงสาลิกา กุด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  ให้สลามยัง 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 สามไอ้กุ้ม น่ารักจังเลย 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 น่ารักจังกุ้มโอ้แต่งคำอีกแล้วมึง เอาน้องพูดอะไร น่ารักจังกุ้ม เงี้ยวเอ้า น่ารักจังกุ้มแม่มน่ารักจังเลยก็เปลี่ยนคำน่ารักจังกุ้ม น่ารักจังกุ้ม วันนั้นสอนคำว่าอะไรนะอับมีความเป็นไปได้แน่ แผ่เมตตามันจะได้กุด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  ไอ สอนคำว่าอะไรนะอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ อะไรอ้าว เป็นไร เป็นไรฮะ เป็นไรฮะ เป็นไร อาบน้ำอาบน้ำเร็วอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ สอนคำที่สอนนะไม่อยากจะพูดนะ อาบน้ำอาบน้ำ กุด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  รถมันวิ่งผ่านเสียงดังนะครับอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำก่อนเร็วจะปิดจะไปแล้ว อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ ไปแล้ว ไปแล้วรู้ได้ไงว่าไปแล้ว ทำเนี่ยอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำแดกแดกมึงจะแดกอะไรจะแดกอะ แดกแดกก็จัดไปนะไอ้ห่า พวกมึงมันยาจกชิบหาย อ้าวเร็วเร็วเร็ว น่ารักจังกุ้ม อาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำ อาบน้ำ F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  อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ คำที่กูสอนก็ไม่อยากพูดเลยนะ อ้าว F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  พูดอะไรพูดอะไรมึง อยากจะพูดนะครับเอี้ยงเฮ้ยพูดได้แล้วนะครับเอี้ยง เอี้ยง เฮ้ยน้องพูดได้แล้วคำว่าเอี้ยง เฮ้ย น้องพูดได้แล้วนะ เฮ้ย จะเป็นคำเลยนะครับแต่พูดได้หลายคำอยู่พ่อบอกกับน้อง แบบไม่เหยียดจริงเก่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 งเฮ้ยน้องพูดได้แล้วนะครับเฮ้ย น้องพูดคำว่าเอี้ยงเอี้ยงนะครับเอี้ยง เฮ้ย น้องพูดจะเป็นคำแล้วน่ารักจังเลย ไปแล้วไปแล้ว เป็นไร พี่ดาวพี่ดาวพี่ดาว เป็นไรเป็นไรอะไรเอา เร็ว น้องพูดอะไรวะน้องพูดคำนะกุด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  เออน้องเก่งมากน้องจะได้เป็นคำแล้วนะ เข้าบ้านก่อนนะ ไปแล้ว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  กุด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  สุดสวยนะครับ กุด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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้อะไรของมึงกูบอกให้พูดไปแล้ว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 เร็ว ไปแล้ว น้องลิ้นมันเป็นอะไรไม่รู้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บังบัง ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกิน มะละกอ ไปแล้วไปแล้วกุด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 ไปแล้วนะครับ